กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ranger ออนไลน์ทุกท่านนะครับพบกับผม Mygun channel อีกครั้ง วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ trick เล็กๆนะครับสำหรับคนที่จะเวล ตอน 175 นะครับ ซึ่งเอ้ยขออภัยเวลกิจกรรม 2 ปี ซึ่งวันนี้นะครับ เป็นวันที่ผมเก็บเลเวลตั้งแต่กิจกรรมเปิดนะครับ 26 จนวันนี้ ผมเก็บมาจนถึงวันที่ 29 ตี 4ก็คือใช้เวลาประมาณ 4 วันนะครับในการเก็บระหว่าง 1 ถึง 175 นะครับ ผมทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาแบบเล่าให้ฟังนะครับว่า วิธีที่ผมใช้นะครับเป็นวิธี ที่ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วนะครับ แล้วก็ อาจจะไม่ได้ไวที่สุดแต่ผมมองว่ามันประหยัดที่สุดเนาะ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ย มีเลือดเรดิกอยู่ในคลังอ่ะแค่ 4 ขวดนะครับเอ้ยขออภัยแค่ 8 ขวด ผม jumping ขึ้นมาปั๊บ แล้วผมกดเลือดเรดิก มันได้แค่เลเวล 102 แอโร่ได้แค่ขั้น 2 ผมก็ใช้วิธีที่ผมเคยทำคลิปแยกออกไปครับทำตามนั้นทุกกรณี แต่ผมเข้าตี้กับพวกเพื่อนๆ กับพี่ๆนะครับ ตลอดนะครับ แล้วเราเล่นกันค่อนข้างหนัก นะครับ ถามว่าหนักขนาดไหนก็ประมาณว่าตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วก็ถึงตี 1ตี 2อะไรเงี้ย แต่เวลอย่างเดียวนะครับ ผมแทบไม่ได้ลงดันเลย Mygun channel ไม่ได้ลงดัน <laughs> เป็นไปได้ 3 วัน 4 วันติดไม่ได้ลงดันเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะย้ำกับเพื่อนๆก่อนคือผม ใช้คูณ 200 ไปทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ Battle Mail นะครับเนี่ย Battle Manual นะผมกดไปประมาณ 5 กล่อง นะครับ ก็ งบประมาณต้นทุนผมก็พอสมควร ผม buff มะละกอทั้งหมด 3 วัน นะครับ ก็ตั้งแต่ 26 27 28 นะครับ วันนี้ 29 ก็คือ 4 วันก็คือมันพ่วงข้ามมาเนาะ ผมเพิ่งอัพเมื่อสักครู่เลยนะครับ ผมอัพไปตอนตี 4 5 นาทีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะดีใจ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าผมเนี่ยเตรียมของมาหลายเซตมากๆ เพื่อที่จะเก็บเวลนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูคลิปที่ผม แนะนำเพื่อนๆไปนะครับ ว่าวิธีเก็บเวลแบบไหน ผมเก็บแบบนั้นเลยนะครับ ผมเก็บแบบนั้นนะครับ ผมเก็บกับปาร์ตี้ผมเก็บแบบนั้นเลย 100%นะครับ ตามนั้นเป๊ะๆเลยนะครับ แต่จะมี ช่วงเลี่ยงคนนะครับ ช่วงระหว่างร้อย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 ขออภัย105ไปถึง110นะครับ ผมเลี่ยงคน โดยการไปดันบ้าน พายอนแทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือทำตามนั้นหมดทุกกรณีนะครับ แล้วพอเราทำตามนั้นส่ง quest คูณ 2 อะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมเก็บดันแมวอะครับ ดันแมวชั้น 2 ชั้น 3 จนถึงเลเวล140 เนาะ อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตงั้นเดี๋ยวผมแนะนำตั้งแต่แรกเนาะ อันดับแรกผม jumping มาเสร็จปั๊บ ผมมี Arrow level 2 ผมไปหุ่นเลย นะครับ ผมไปหุ่นกับเพื่อนๆนะครับ ก็ Arrow ช้าหน่อยนะครับ แต่มันก็ไวไวเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์คูณ 150 เนาะ แต่เซิร์ฟเวอร์ทรอเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่น้อยเนื้อต่ำใจมาก คนแทบจะไม่ค่อยเปิดคูณเลย 50%นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอะไรเนาะ มันก็หลายปัจจัย แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมก็กด แต่ผมไม่ได้กด 200 ตั้งแต่ต้นนะ ผมย้ำก่อนนะ ผมแค่กดคูณ 100 คูณอะไรที่มันแจกมันแถมมา ผมเก็บเพราะช่วงนั้นมันขึ้นไวครับ กด 200 ไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอก มันก็ไวแหละ แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะครับ เพราะว่าตี้มันก็มีเข้าๆออกๆเนาะ ก็เก็บไปจนถึงพักหนึ่ง นะครับ เก็บหุ่น นะครับ เล่นกับเพื่อนจนเก็บหุ่นจนถึง105 ไม่สิ110 พอ110ปั๊บ ผมก็ไป Nameless กับดันบ้าน นะครับ ดันบ้านย่อนนะครับ สลับกัน จนถึงประมาณ115 116ผมก็ไปมังกร นะครับ มังกรเนี่ยเจ็บ เจ็บ แต่ผมอย่างที่บอกผมก็ Ranger เนาะมันก็ใส่ sound amp สองข้าง ผมก็ใช้เซต คือใช้เนี่ยจากที่ผมใช้เนี่ยตัวเนี้ยใช้ได้ยาวๆ จนถึง มังกรเลย นะครับ มังกรเลยนะครับ ผมก็กดใบ def เอา นะครับใบ def ที่มันแถมมานะครับ แต่บางคนอาจจะไม่มีเนาะ คือถ้าบางคนอาจจะไวก็อาจจะต้องลงทุน ซื้อนะครับ ถ้ายังไม่มีนะ เพื่อที่เราจะเร่ง speed แต่ตอนมังกรเนี่ยผมก็ต้องย้ำเหมือนเดิมอะผมไม่ได้กด คูณ 200 เหมือนเดิม ผมก็กดคูณ100คูณ50 อะไรที่แถมมานะครับ พอมังกรอ่ะผมเก็บไปจนถึงเลเวลประมาณ 120 เลยแหละ 124 ผมเก็บมังกรก็ตั้งแต่ชั้น1เนาะ116เนี่ยก็ขึ้น พอขึ้นไปประมาณ 125 ผมเก็บมังกรทองได้ ผมก็ขึ้นชั้น 3 กับเพื่อนๆ ปาร์ตี้กัน บางทีก็มี 12 บ้างไม่มี 12 บ้างอยู่ตรงนั้นอยู่ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ นะครับ ก็ถึงตรงนั้นเสร็จปั๊บผมก็ไปเปลี่ยน ไปดัน เขาเรียกดันเกาะแมวครับ ดันลาซัญญาที่ผมเคยไปแนะนำเนาะผมก็ตี one hit กับเพื่อนๆไป จริงๆ ไม่ one hit ทุกคนนะ แต่ก็ตี้คละคละใครรวมกันมาเพราะตี้ผมหลักๆอ่ะจะมีแค่ 5-6 คน ที่เล่นกันทั้งวันทั้งคืนอ่ะก็มีประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้นผมเก็บดันแมวเสร็จปุ๊บ จนถึงเลเวล140แต่เนี้ย ผมจะมาบอกเพื่อนๆก่อนว่า ผมเก็บจนถึง 145 นะ เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนผมในตี้กดพร้อมกัน แล้วจะไปส่ง quest เขาได้แค่ 147 ครับเพื่อนๆ จากคลิปที่ผมบอก นะครับ มัน จะได้ประมาณ 10 เวลไม่ถึงนะเพื่อนๆ ผมส่ง quest กันตอนที่ เซิร์ฟเวอร์คูณเปิดเซิร์ฟด้วยเอาทั้งหมด 200 210% นะครับ 210% มันก็ได้ประมาณ 7 เวลนะครับ กดคูณ 200 กดทุก quest เลยนะครับ รวมถึง Velocity ด้วย มันได้ประมาณ 7 เวล ก็คือมันเป็นช่วงก้าวกระโดดเนาะ อย่างที่ผมเคยทำคลิปอธิบายไปก็มันเป็นช่วงก้าวกระโดด ว่า มันจะยังไงอะ มันให้เก็บ 145 ไป 150 เนี่ย 5 เวล ผมใช้เวลากันที่ ประมาณ 3 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมง เพราะผม set warp กันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เขาเคยขอลิงก์ คือผมต้องอธิบายก่อนว่าผมไม่สามารถ แปะลิงก์เข้าไปได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปของคนอื่นที่เขาทำไว้นะครับ เราไม่ได้ไปขออนุญาตเขาอะนะ จริงๆผมก็เลยทำได้แค่แบบ แชร์ส่งให้ใน Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเพื่อเป็นการให้เขาเรียกอะไรอะมันก็ไม่สมเหตุสมผลเนาะ อยู่ดีเอาลิงก์มาไม่ได้ขออนุญาตเขาไง จริงๆมันก็ไม่ถูกแหละ นะครับ ผมก็พอไปดูคลิปตรงนั้น ผมก็ guideline ว่าควรที่จะไปค้นหาคำไหนว่า ค้นหาใน Google ก็ได้ครับเพื่อนๆว่า Quest Eden คูณ2อ่ะ ยังไงเดี๋ยวมันก็มีพล็อตขึ้นมาเลย ว่า คุณต้องไปรับจุดไหนจุดไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่เบื้องต้นเนี่ย ผมเก็บมาด้วยตัวเองเลยนะ 145 ประมาณ 145 อยู่ถึงเกาะแมวอ่ะ เกาะแมวก็คือตาม step เลยนะครับ 124 ไปอยู่ถึง 134 นะครับ ถึง 135 อยู่ชั้น 2 นะครับ แล้ว 135 ขึ้น 145 เนี่ย ขึ้นชั้น 3 หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆ พอส่ง quest ทำ quest ปุ๊บเนี่ย ผมกระโดดไป 152 เลย ผมกระโดดไป 152 เลย ฉะนั้นคือผมลงเต่าเลย พอ อันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนๆอย่าคิดว่ามันน่ากลัวนะ เต่าอ่ะ มันง่ายกว่าที่คิดเยอะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมี item support ในตอนนี้ เพื่อนๆอาจจะแบบ เฮ้ย ไม่ one hit ผมก็ไม่ one hit ครับ ผมก็ไม่ one hit บอกเลยว่าผมไม่ one hit แล้วผมก็ยิงอยู่ประมาณ 200,000 300,000 ตอนแรกอ่ะ ผมบอกเลย ผมบิ้วของมาเพื่อที่จะยิงเต่าเลย ผมพูดให้เนี่ย ผมทำนี่เลยเนี่ย เทมลักเพื่อที่จะแบบยิงเต่าเต็มที่เลย ผมคีเต่าประมาณ สองหมื่นสาม เอ้ย หมื่นห้าสาม สองหมื่นเลย buff เต็มอ่ะ เกือบ 20,000 อ่ะ ต่อฮิตนะ แต่พอไปเล่นเข้าจริงๆแล้วว่า monster มันเยอะมากครับ monster มันเยอะมาก แล้วก็ ด้วยเนื่องจากว่าพวกตี้ผมขึ้นไปพร้อมกับตี้คนอื่นเขาอาจจะคนอาจจะยังไม่เยอะ มันก็เลย มันก็เลยมี monster เยอะทั้งคืน อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ ฉะนั้นคือ ผมก็อยู่เต่าหนึ่งก่อน พออยู่เต่าหนึ่งได้สักประมาณสัก2เวล ประมาณ153 154ผมก็คุยกับเพื่อนๆแล้วไอ้เพื่อนๆคนหนึ่งเขาก็บอกมาว่า ชั้น2ไหม ในหัวผมคิดเลยว่าไอ้เหี้ยชั้น2บ้าไปแล้วขออภัยที่พูดคำหยาบไอ้เหี้ยแล้วกูต้องเปลี่ยนลูกธนูกี่ธาตุนะครับ ลูกอันนี้สำคัญนะสำหรับคนที่ไปเล่นนะต้องเปลี่ยนลูกธนูกี่ธาตุผมก็คิดในหัวละเต่านินจาธาตุลมเต่าน้ำแข็งธาตุน้ำเต่าไฟก็ธาตุไฟเต่าดินก็ธาตุ ดินแล้วเต่า nature ก็คือสีเขียวก็เป็นธาตุไร้ธาตุโอ้โหคิดเลย ผมก็เลยต้องเตรียมลูกธนูทุกธาตุนะครับสำหรับคนที่เล่น ranger นะ คือ ลมดินน้ำลมไฟเพื่อนๆเต็มหมดเลย ได้ใช้ครับ ได้ใช้แล้วก็ถามว่าผม arrow กี่ทีคำตอบคือเซตที่ผมใช้นะผม arrow ทั้งหมด3ที เป็นเพราะว่าธนูผมมันใส่ไว้ไหนแต่พอดีพี่ชายที่ผมรู้จักเขาได้เอาธนูเขา ที่ใส่กับแฟนซีแล้วอะ มันเบา อันนี้นะครับมาให้ผมใช้เวล เนาะผมก็เลยขยับไปเป็น2ทีแต่ถามว่ามันมีความจำเป็นต่างกันไหม ก็นิดนึงก็คือ arrow 3ทีกับ arrow 2ทีแต่เวลาเล่นจริงๆอ่ะเพื่อนๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะ มันคือ arrow ไปแบบ 2-3 ทีก็คือบางทีเราต้องสลับธาตุให้ถูกมอนด้วยเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญนะผมย้ำกับเพื่อนๆตอนนี้เลยนะว่า ผมเปลืองอะไรคือ เปลืองหนึ่งนะครับเพื่อนที่สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีเลยนะคือ ถ้าจะเล่นแบบผมนะ1ใบเดฟ ผมกดตลอดนะมันอยู่ทุกๆ10นาทีเพราะมันแจกเนาะผมใช้ไปประมาณ 50-70 ใบอะ ก็ถามว่าถ้าหมดกี่ M ก็ประมาณ 4M 5M มันมีกล่องขายอะประมาณนะ ถ้าสมมติคนที่ไม่มีนะแต่จริงๆมันแถมอยู่ในกล่องอยู่แล้ว มันได้ใช้ครับแล้วมันใช้ได้ดีมาก1เราไม่ติดฟอสนะครับ2คือเราโดนเวทเบา3ที่สำคัญคือ เพื่อนๆต้องมีหมวกเต่าตัวเนี้ย มันแค่ 2M เองอะในเซิร์ฟทออะ 2M กว่าก็ประมาณ50 บาท แล้วมันใช้ได้3วันแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับคือ มัน arrow แรงขึ้นเยอะครับ มัน arrow แรงขึ้นเยอะย้ำกับเพื่อนๆก่อนนะ แต่ถามว่าเพื่อนๆเปลืองยังไง ถามว่าเปลืองยังไงคือผมเปลืองซุป อย่างนี้ดีกว่าผมใช้ซุปตัวเนี้ยครับ ที่ตอนนี้มันมีกิจกรรมเนาะ หมดไปข้าวต้ม <laughs> ไม่ใช่ซุปข้าวต้มประมาณนั้นผมหมดไปประมาณเกือบ 2,000 ถ้วยได้อะ ก็ค่อนข้างเปลืองนะ แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มจัดเลย คือเบ็ดเสร็จอะเอาตรงๆเนาะเบ็ดเสร็จอะผมหมดอะเดี๋ยวคำนวณพร้อมกันเลยนะผมหมดมะละกอเนี่ย 3 รอบก็คือ6คูณ6คูณ3ก็28 18ก็เท่ากับ2กล่องผมตีไป2กล่องเนาะ2กล่องกล่องละ80บาทสมมุตินะ80บาทคูณ2ก็160บาทเนาะคูณ200ผมซื้อตอนนั้น230บาท5กล่องก็คือ230นะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้เลยนะ คูณ5นะครับบวกกับ160 1,310 บาทอันเนี้ยค่าคูณนะครับ คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันคูณอยู่เนาะแล้วมันตายไม่หายผมเลยต้อง buff 6ลูกเนาะ มันเอาให้คุ้มสุดอะก็คือตายไม่เสียเปอร์ฉะนั้นคือเราไม่ต้องเสียกันเสียอะไรแล้ว2ผมเปลืองอะไรต่อผมเปลืองค่าซุปมันถ้วยละ 2,500 2,000 ถ้วยก็ประมาณ 10M เอ้ยไม่สิ 2,000 ถ้วยก็ประมาณ 5M 5M ตกตอนนี้ผมตี rate ละ22นะครับ22คูณ5 110 บาทบวกกับ310 บาทที่เป็นมะละกอก็คือ 1,400 นะครับแล้วผมบวกค่าหมวกเต่าไป50 บาทบวกไปอีก50 บาทก็เป็น 1,470 1,470 ผมหมดกับอะไรไปอีกอะ ผมหมดกับอะไรอะไม่ได้หมดกับอะไรแล้วอะ อ๋อแทบจะไม่ได้หมดกับอะไรคอร์สก็ใช้คอร์สนี้เลยนะเพื่อนๆโคตรดีพูดให้โคตรดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมใส่อันนี้ตลอดนะเพื่อนๆผมใส่หน้ากากเสือนะโคตรก๊อตบอกเลยคือผมปั๊มเนี่ยปั๊มไอเนื้อเพื่อนๆ ประหยัดโคตร ประหยัดแบบเนี่ย โอ้โห เอาง่ายๆเลยคือแบบ ผมเสียเงินไม่เกิน 2,000 อะปั้นตัวเนี้ย1ตัว แต่เราไม่นับของในตัวนะผมหมายถึงว่างบประมาณอะ1 ถึง 175เสียเงินไม่ถึง 2,000 อะ ประมาณเนี้ยคือเราจะไม่นับถึงของในตัวเนาะของในตัวผมก็เคยบอกไปแล้วว่าเนี่ยดูดิผมยังใส่การ์ดนี่เลยมิมิเดมอนเนี่ยมันก็เลยโดนตีแรง เพิ่ม EP สัตว์ นะก็ประมาณเนี้ย ประมาณ 1,500 อยู่ นะครับตัวหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ราคาคูณ200นะแต่ผมแค่บอกว่าผมใช้เซตนี้เลยนะครับในการเก็บเวลเมื่อกี้ ชุดนี้ก็คือเต่านะน้องเต่าตัวน้อยนะครับหน้ากากเสือนะครับหน้ากากเสือเนี่ย แล้วก็คอร์สเรนเจอร์นะครับ ถ้าธนูเนี่ยผมจากที่ผมลองมาแล้ว ธนูตัวนี้นะครับ มัน บวก11 Big Cost EA 3เนี่ย2กอบบินถามว่าแรงไหมแรงแต่มันก็จบ2ฮิตนะครับ damage มันล้น มันหมายถึงว่าล้น2ฮิตอ่ะมัน arrow อยู่ประมาณ 200,000 กว่าเกือบ 300,000 300,000อ่ะคือเต่ามันเลือดประมาณ 500,000 ฉะนั้นคือเพื่อนๆใส่กีกันติกก็ได้ กีกันติกตัวเนี้ย ย้ำนะเพื่อนๆใส่กีกันติกตัวเนี้ย แล้วเพื่อนๆ off ตีสัตว์ประมาณ 15-17% บวกๆนะครับแล้ว off ด้านล่างเนี่ย ไม่ต้องซีเรียสจะเป็น luck เป็น stat กันแต่ด้านบนน่ะถ้าสมมุติเราได้ธาตุไหนอ่ะเราก็จะยิงเต่าธาตุนั้นแรงนะครับแต่ขอแค่ไม่ใช่ holy ไม่ใช่ ghost นะครับหมายถึงด้านบนนะ physical damage ต่อธาตุนะ ขอให้เป็นธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม แค่นั้นแล้วก็ nature 5ธาตุ นะครับแค่นั้น เพื่อนๆก็จะสามารถใส่เนี่ยยิงเต่า2ฮิตได้ นะ keyword สำคัญนะครับสำหรับการเวล เนาะวันนี้มานั่งผมมาฟัง <laughs> keyword สำคัญน่ะสำหรับการเวลคือ 1 เพื่อนๆต้องปั๊มแหลก นะครับต้องมีใบ def นะ มันจะเก็บเวลไวมากนะครับตอนแรกผมก็ตกใจมันไวยังไง มันไวจริงคือเพื่อนๆควรที่จะไปเริ่มกดคูณ200นะครับย้ำนะครับตอนที่เพื่อนๆจะข้ามช่วงเวลเช่น ตอนมังกรที่จะข้ามไปแมว หมายถึงไปเกาะแมวอ่ะ มันจะข้ามไปเกาะแมวได้ประมาณเลเวล124ครับ ถ้าเรามีของ one hit นะเราจะข้ามไปเกาะแมวเลเวลได้เวล124ฉะนั้นคือเพื่อนๆอยู่มังกรทองอ่ะ ประมาณ121 122อ่ะเพื่อนๆให้กดคูณ200ได้เลย1เล่ม ถ้าเกิดตี12ดีๆมันแป๊บเดียวมันไปเลยพอมันไปปั๊บเนี่ยเพื่อนๆก็ไปต่อตรงนั้น นะครับอาจจะกด100ก็ได้ถ้าเพื่อนๆมีเวลาไม่ได้ซีเรียสอะไรกดคูณ100ที่มันแจกครับตัวเนี้ยไอ advance เนี่ย คือมันก็เรื่อยๆครับแต่พอดีผมตกใจมากตอนที่ผมข้ามเวลระหว่างช่วง142อ่ะไป150ก็ส่ง quest คูณ2วิ่งกันเป็นหนังอินเดียเลยกับเพื่อนๆกันทุกคนเซตวงเซต warp แบบผมขออภัยผมไม่ได้อัดคลิปเพราะผมรีบกันจริงๆ คือแบบเราต้อง log in log on log in ตัวละครออกบ่อยอย่างเงี้ยมันบางทีมันไม่ได้อัดคลิปแบบมันคุยกันในดิสมันแบบมันไม่สะดวกอะเอาตรงๆ ผมก็เลยแบบไม่ได้ให้ดูวิธีการทำอะเนาะเพราะว่าผมก็รีบทำ challenge กับเพื่อนๆอะ ก็ประมาณนี้อะมันก็ประมาณสัก3วัน4วันเพราะว่าจริงๆรอพี่อีกคนด้วยจริงๆมันไวกว่านี้ครับมันไวกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้เล่น24ชั่วโมงนะย้ำกับเพื่อนๆก่อนแต่เล่นหนักอยู่ นะครับก็เล่นตั้งแต่เที่ยงถึงตีสองอ่ะ3วันติดอะไรเงี้ยก็ไม่รู้กี่ชั่วโมงอ่ะลองนับกันเอาเองแล้วกัน นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกการเวลเต่าอ่ะ ถามว่า เวลตอนกิจกรรมอ่ะ เวลคุ้มไหมโคตรคุ้มครับต้องรีบเวลตอนที่มีต้อง ขออภัยต้องรีบเวลตอนที่ยังมีหัวเสืออยู่อ่ะ เนี่ยที่ปั๊มเนื้อแรง 2,000% อ่ะ แล้วก็ มีซุปอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าให้ไปเวลตอนนั้นอ่ะหลังจากเนี่ยผมไม่เวลนะผมคนนึงไม่ไปแน่นอนดันเต่าอ่ะถ้าผมยังทำ one hit ไม่ได้อ่ะ มันทรมานครับมันโดนตีหนักมากมันเปลืองปั๊มเยอะมากต่อให้กดใบ def แล้วก็ตามเอาคิดง่ายๆผมกดใบ def นะ แล้วผมลองถอดหมวกเต่าออกนะโอ้โห โดนหลายพันอะ โดน damage หลายพันอะถามว่าเพราะอะไรด้วย เพราะว่าผมใส่รองเท้า EXP ด้วยมันก็เลยโดนแรงอะ เนี่ยโดนอีก 20% อะ ก็คือจุกอยู่ครับ จุกอยู่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมมาวันนี้มาแชร์ประสบการณ์เพราะตัวผมเองเล่นเล่นเล่นจริงนะครับ เล่นเล่นเองจริง ก็คือ เสร็จแล้วนะครับ success ในงานของตัวเอง ก็ ใช้เวลาประมาณ 4 วันนะครับ ระหว่าง jumping ก็คือ 99 จนถึง 175 นะครับ หลังจากนี้ผมจะทำการฟาร์ม แล้วผมสัญญาเลยว่าผมจะ off เสื้อตัวเนี้ย แล้วผมจะ พยายามถ้าไม่ลืมนะ <laughs> ผมจะอัดคลิปให้ดู เพราะว่าสิ่งที่ผม คิดสาย cri ในอนาคตนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ใครจะลองทำตามก็ได้ ไม่ทำตามก็ได้นะ ผมแค่จะไกด์ให้เฉยๆว่า ผมจะไปในแถวทางไหน คืออันดับแรก ผมจะเล่นสายยิงคริแบบนี้นะครับ คือผมจะใช้หมวกแลบ นะครับ คือผมมีหมวกแลบอยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่ไม่มี อาจจะดูผมก่อนก็ได้ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะทำนะ เห็นความสามารถหมวกแลบไหม มันบวกความแรงทุกๆ2ขั้นการอัปเกรดก็คือหมากัดแรง 10% ก็คือผมบวกที่ 10 มันก็จะบวก 5 ขั้นก็คือ 50% ผมใส่อันเนี้ย บวกความแรง 30% ถ้าบวก 11 นะ ผมจะทำกองบวก 11 บวกนี่แหละ แล้วผมจะ off พยายามจะอยากให้ off ติด rune luck level 2นะครับ ก็คือเสื้อ luck อ่ะเสื้อ rune luck มันก็จะบวก crit damage เพิ่มเข้าไป แล้วผมจะใช้เสื้อเนี้ยแทนไว้วิงคลิผม นะครับ แล้วผมจะไปเปลี่ยนประดับ นะครับ หมาในเห่าวะเนี่ยหมาตัวไหนเปลี่ยนอาชีพ เออมึงเอาหมาเก็บไปดิเออเดินไป <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะมีทำ challenge กับเพื่อนๆ ก็น่าจะวันพรุ่งนี้ ไม่สิวันนี้แหละ วันที่อัดคลิปก็วันที่ 29 เนี่ย แต่วันนี้คือตอนนี้คือตอนตีสี่ครึ่งนะ ตีสี่ห้าสิบนาที เดี๋ยวน่าจะเย็นๆ ผมน่าจะลง AOGH Advanced นะครับ ที่เป็นแบบบอสตัวใหม่นะครับ พอดีผมมีพี่ที่รู้จักเขาจะมาแบกเขาเล่น b อโดนะครับ ของเขาเยอะอยู่ เขาจะมาแบกแล้วเดี๋ยวผมจะลองอัดคลิปแล้วก็ลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามัน ไหวยังไงนะครับ แต่วันนี้ผมมาในฐานะของคนเล่นเองนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นทำ challenge หรืออะไรเหมือนคนอื่นเขา แต่แค่แบบ เรามีแบบ mission ตัวเองว่า ตอนแรกผมกะด้วยซ้ำว่าเอ้ยผมอยาก175ภายใน อาทิตย์หนึ่งจะเป็นไปได้ไหม เออแม่งเป็นไปได้เว้ย คือผมจะบอกเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะมี mindset ที่บอกว่าเอ้ยเฮียคูณ200แพง มันแพงจริงไหมก็ระดับหนึ่งนะ แต่อย่างที่ผมบอกอะถ้าลองคิดดูดีๆเสียเงินประมาณ 1,000 กว่าบาท นะครับ 1,000 กว่าบาท เอาง่ายๆ เมื่อกี้ตอนผมเวลอ่ะผมเวลมา ตอนตี 4เมื่อกี้เซิร์ฟทอไม่มีคนแล้วผมเหลืออีก 20%สุดท้ายอ่ะ ผมเวลเองนะ ผมกดคูณ200เล่มสุดท้ายเล่มหนึ่งอ่ะ ผมใช้เวลา 15 นาทีอ่ะ ผมเวลเองนะ wing arrow เดิน wing arrow อย่างเงี้ยที่เต่าอ่ะ 20 นาที 20%ผมใช้เวลา 15 นาที เลเวล 174อ่ะ174ไป 175 20%อ่ะ 15 นาที โคตรไว ฉะนั้นคือ อย่างที่บอกแล้วเซิร์ฟพอไม่ได้คูณ 50%ด้วยนะ คือคูณ100 150 เหมือนที่เซิร์ฟคูณแค่นั้นเอง นะครับ วันนี้อยากมาเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับ สู้ๆนะครับ คือบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ้ยคูณ200แพง แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วเราแบบใช้ให้ถูกที่ถูกจังหวะ มันอาจจะใช้หมดน้อยมากๆก็ได้ แต่ถ้าใครที่อยากเล่นชิวๆเพราะว่ากิจกรรมมีตั้ง 45 วันอ่ะ ก็ แล้วแต่ นะครับ ก็ชิวๆกันไปนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับ ตอนนี้ Ranger สู้เต่าได้ไหม ได้ 2ฮิตได้ไหม ได้นะครับ เนาะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ คือแล้วลืมบอกด้วย ผมไม่ได้กด buff นะ ผมไม่ได้กดพวก power booster อะไรนะ เนี่ยดูดิ ที่มันแถมมาผมยังไม่ได้กดเลย คือผมเอามายัดคลังหมดเลยอะไหนวะ คือแบบ 30 กว่าอันมั้ง ผมกดไปแค่ตอน damage ขาดแมวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ ผมไม่ได้กดใช้ครับ ผมกดแต่ใบ def ครับ ใบ def นี่ผมกดเยอะมาก คือใบ def ขาดไม่ได้นะ การเวลเต่าอะ ใบ def หมวกเต่า หน้ากากเสือ แล้วก็ซุปขาดไม่ได้สำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะขาดได้ แต่ผมขาดไม่ได้ เพราะว่า เอาง่ายๆเลยเบ็ดเสร็จแล้วผมใช้เงินไม่ถึง 1,500ในการสร้างตัวเนี้ยตัวหนึ่ง นะครับ ไม่รวมของนะ เราไม่พูดถึงของนะ แล้วก็ผมไม่ได้ใส่ของเวอร์วังด้วย ผมใส่เสื้อกันฟอสด้วย EA 3 ธรรมดา นะ ก็ประมาณเนี้ย พอดีผมถามว่าทำไมใส่กันฟอสว่าบางทีผมลืมตัวเนี้ยอันเนี้ยมันลดมันโดนตีแล้ว SP มันหมดเนี่ยมันเขาเรียกอะไรบางทีผมลืมกดใบ def เงี้ยแล้วผมแข็งแล้วบางทีผมตาย ก็เสียตายเกิดอยู่บ้างอะ ถ้านับค่าตายเกิดไปอาจจะ2กล่องอะ บวกเพิ่มไปอีก100ก็ไม่เกิน 1,500อยู่ดี ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้เนี่ย ผมก็ดีใจมากนะครับ ที่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวผม จะจบไวขนาดนี้ หมายถึงตัวผมเองนะ คือมันมีคนจบไวกว่าผมเยอะอะผมรู้ผมเห็นละ วันสองวันเขาจบละ แต่อย่างที่ผมบอกผมเล่นเองนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจเพื่อนๆว่าสู้ๆนะครับ แล้วก็ยังไงขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ Mygun channel ไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีคลิปลง AO แล้วก็คลิปที่จะลงไปฟาร์มของ เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาออกไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ติดตาม หวังว่าคลิปที่ผมเคยทำแหล่งที่เก็บเวลจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าผมทำแบบนั้นจริงๆ นะครับ ผมทำแบบนั้นจริงๆ และไปตาม mindset แบบนั้นจริงๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ